สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า วันนี้ Day สี่สิบสอง ครับ นี่คือศิลปะแห่งการตัดสินใจและตั้งเป้าหมายครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day สี่สิบสอง นะครับของ No Fap Challenge Podcast นะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องนึงนะที่ผมเคยเคยต้องจ่ายเงินเพื่อลงเรียนคอร์สคอร์สเหล่านี้นะครับก็คือศิลปะของการตัดสินใจและก็ศิลปะของการตั้งเป้าหมายนะครับบอกตรงๆครับว่าเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนที่ตอนที่ผมเริ่มต้นพัฒนาตัวเองแรกๆแล้วก็ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ผมอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับแถวๆนั้นนะครับผมบอกเลยครับว่าช่วงนั้นน่ะผมเรียนเขาเรียกว่าอะไรเรียนคอร์สเกี่ยวกับ soft skill หรือว่าเรียนคอร์สเกี่ยวกับภายในเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแรงดึงดูดแบบแบบใช้จริงอ่ะแบบไม่มโนนะครับแล้วก็เรื่องของศิลปะการตัดสินใจศิลปะการตั้งเป้าหมายซึ่งซึ่งผมเรียนรู้มาจากโค้ชท่านหนึ่งนะครับอ่ะผู้ชื่อน่าจะพูดชื่อได้เนาะก็คือผู้กองเบนซ์นะครับผู้กองเบนซ์เนี่ยผมเคยเรียนกับแกตั้งแต่สมัยที่แกออกมาสอนออนไลน์เลยทุกวันนี้เนี่ยแกทำคลิปแล้วก็เหมือนกับเป็น biker เป็นอะไรใช่ไหมล่าสุดน่าจะมีน่าจะมีสอนคลิป reel ด้วยเนาะผมเนี่ยมีโอกาสได้เรียนกับขอเนี่ยเรียกเขาว่าพี่เบนซ์เนาะเรียกผู้กองเบนซ์ไม่ชินปากผมมีโอกาสที่เรียนกับพี่เบนซ์เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่แกออกมาสอนคอร์สออนไลน์เลยครับเนาะเรียนตั้งแต่เรื่องภายนอกภายในเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยพี่เบนซ์เป็นครูคนแรกเรื่องการทำธุรกิจของผมเลยนะครับผมในฐานะที่อยู่กับเรื่องนี้มาเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ปี นะครับล้มลุกคลุกคลานมาตลอด มีทั้งช่วงที่สามารถทำเป้าหมายได้สำเร็จทุกครั้งที่ตั้ง กับช่วงที่ทำเป้าหมายไม่สำเร็จเลยนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับน่าจะเคยเล่าไปแล้วเนาะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมถังแตกไปช่วงประมาณสามปีที่แล้วนะครับผมถังแตกไปแล้วก็ผมกว่าจะกู้ตัวเองกลับมาจากความแบบว่า broken ตรงนั้นได้นี่คือลำบากมากนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทักษะสำคัญที่ทำให้ผมกู้ตัวเองกลับขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้สามารถโอเคยังไม่ได้มีชีวิตที่ดีหรูหราสะดวกสบายเหมือนกับที่คนสำเร็จมีแต่อย่างน้อยที่สุดผมสามารถกลับมายืนมองหน้าตัวเองในกระจกอย่างองอาจแล้วบอกตัวเองว่าฉันจะกลับไปประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือศิลปะการตัดสินใจแล้วก็การตั้งเป้าหมายเป็นอะไรที่สำคัญมากครับ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ไม่ใช่อะไรที่เลิศเลอหรือไม่ใช่อะไรที่มันดูว้าวที่คุณจะไปเรียนในคอร์สราคาเป็นพันเป็นหมื่นนะครับมันจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่เรียบง่ายทำได้จริง แต่ที่สำคัญที่สุดคือทรงพลัง และคุณสามารถทำตามผมได้ในคอร์สนี้เลยไม่ใช่ในคอร์สเนาะในในคลิปนี้เลยนะครับทีนี้ก่อนจะไปพูดถึง การไอ้นี่การตั้งเป้าหมายนะครับผมขออนุญาตพูดถึงการตัดสินใจก่อน คำว่าตัดสินใจเนี่ยมันคืออะไรเนาะมันไม่สามารถบอกได้แบบเป็นโชะโชะโชะว่าถ้าคุณทำตามนี้คุณตัดสินใจได้แน่นอนนะครับแต่สิ่งสำคัญในการตัดสินใจมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างครับอย่างแรกนะครับสิ่งสำคัญในการตัดสินใจอย่างแรกคือหนึ่ง อารมณ์ครับคุณต้องอยู่ในช่วง peak state หรืออารมณ์ดีๆนะครับคุณไม่สามารถตัดสินใจ เรื่องอะไรในชีวิตได้ถ้าเกิดคุณอยู่ในอารมณ์ด้านลบนะครับผมผมเคยแล้วนะครับทุกครั้งที่ตัดสินใจอะไรจากอารมณ์ด้านลบนะครับชีวิตมันจะไปทางแย่เสมอเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์ดีๆหรือว่ากำลังตื่นเต้นมีพลังเนี่ยแล้วตัดสินใจที่จะทำอะไรหลายครั้งนะครับมันไปในทางที่ดีนอกจากอารมณ์แล้วนะครับอย่างที่สองที่มีผลต่อการตัดสินใจคือเรื่องของสติ แน่นอนครับอารมณ์พลุ่งพล่านเนี่ยหลายครั้งเราก็ตัดสินใจผิดแน่นอนอารมณ์ด้านบวกย่อมดีกว่าอารมณ์เชิงลบถูกไหมแต่ต่อให้มีอารมณ์เชิงบวกแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้ามันบวกมากเกินบางทีเราก็ตัดสินใจผิดนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสติกำกับ นะครับพอเรามีอารมณ์ที่เป็นด้านบวกกับสติมากำกับการตัดสินใจแล้วเนี่ยข้อที่สามที่เราต้องมีครับคือเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับเป้าหมายที่ชัดเจนคือเป้าหมายที่สั่นสะเทือนถึงข้างในเห็นภาพอย่างชัดเจนและรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตไม่มีประโยชน์ที่คุณจะตั้งเป้าว่าสักวันหนึ่งฉันจะไปเหยียบดวงจันทร์นะแต่ว่าทุกวันนี้คุณไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์เลยนะมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายอะไรที่ที่ตัวเราเองก็ยังไม่มีทางเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเป็นเป้าหมายที่ไร้สาระนะครับ เนาะโอเคกลับมาที่เรื่องการตัดสินใจเมื่อคุณมีทั้งสามอย่างนี้ครบนะครับก็คือเป้าหมายมีอารมณ์เชิงบวกแล้วก็มี สตินะครับการตัดสินใจของคุณจะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับอีกหนึ่งการตัดสินใจที่ที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือการตัดสินใจที่จะ say no ในสิ่งที่น่าจะควร say yes เพราะหลายครั้งคนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยจะ say yes เกือบทุกโอกาสเลยซึ่งนั่นทำให้คุณถึงเป้าหมายได้ช้าลงและทำให้เป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆอ่ะห่างไกลออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นศิลปะการตัดสินใจมันสำคัญมาก และสิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ว่าคุณอยากไปทางไหนอยากได้อะไรอยากจะเอาอะไรในชีวิตนะครับแล้วก็ปฏิเสธทุกอย่างที่มันจะทำให้คุณไปถึงสิ่งที่คุณต้องการช้าลงนะครับมีสติในการดูดีๆว่าแต่ละโอกาสเนี่ยอันไหนที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายกันแน่นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของศิลปะการตั้งเป้าหมายบ้างดีกว่า ผมบอกเลยว่าที่ผมจะพูดไม่ใช่การตั้งเป้าหมายแบบ smart goal ที่คุณเคยได้ยินหรือว่าได้เรียนการตั้งเป้าหมายแบบที่ผมอยากจะเอามาแชร์เนี่ยมันเรียกว่าการตั้งเป้าหมายแบบแชมเปี้ยนนะครับซึ่งมันเป็นการตั้งเป้าหมายที่โคตร intense โคตรเขาเรียกอะไรโคตรเข้มข้นนะครับขอแค่คุณทำตาม step เหล่านี้นะครับในทุกๆสัปดาห์ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนแบบแน่นอนนะครับนะโอเคมาดูกันดีกว่าถ้าใครอยากจะทำไปพร้อมกันนะครับผมแนะนำให้หยุดดูก่อนแล้วก็ไปเตรียมกระดาษปากกามาให้เรียบร้อยแล้วทำไปพร้อมผมเลยโอเคไหม เวลาผมบอกให้คุณเขียนนะให้คุณ pause คลิปแล้วคุณก็เขียนเขียนเสร็จก่อนแล้วค่อยเปิดดูเปิดดูต่อเปิดฟังต่อโอเคนะอ่ะมาลุยกันเลยครับการตั้งเป้าหมายแบบ เอ็ม วี พี Goal Setting นะครับอย่างแรกนะครับให้คุณแบ่งเป้าหมายของคุณเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมดสามเป้าหมายย่อยนะครับสามเป้าหมายมีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือตนคนงานนะครับตนคนงานคืออะไรหนึ่งครับเป้าหมายเกี่ยวกับตัวเองนะครับตนก็คือตัวคุณเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจหรือว่ากิจวัตรประจำวันอะไรก็ได้นะที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองที่คุณรู้สึกว่านี่เป็นเป้าหมายที่ฉันอยากจะทำให้ได้นะครับสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนพูดง่ายๆคือเป้าหมายเกี่ยวกับ relationship หรือว่าความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแฟนคนในที่ทำงานได้หมดเลยนะความสัมพันธ์นะสุดท้ายก็คือเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของการงานการเงินการทำธุรกิจต่างๆนะครับจากนั้นในแต่ละข้อเนี่ยให้คุณเขียนเป้าหมายในหัวข้อนั้นๆออกมา สามถึงห้า เป้าหมายขั้นต่ำสามนะครับขั้นต่ำสามยกตัวอย่างเช่นเป้าหมายเกี่ยวกับตัวของผมเองนะครับผมอาจจะตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีซิกแพคอยากจะนอนสี่ทุ่มตื่นตีห้าอยากจะอ่านหนังสือวันละสิบหน้าสมมติสมมตินะครับทีนี้ในแต่ละข้อเนี่ยให้คุณเลือกก่อนว่าคุณจะทำเป้าหมายกรอบเวลากี่วันนะครับสำหรับผมผมจะทำกรอบเวลาเจ็ดวันหรือหนึ่งเดือนนะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบหรือว่าแล้วแต่ความ intense ของแต่ละคนยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยากตั้งเป้าหมายเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้เกี่ยวกับตัวตนคุณคุณอยากให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเช่นคุณอยากจะมีเป้าหมายเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ดวันคุณอยากจะออกกำลังกายให้ได้รวมเนี่ยนะหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้ได้กี่นาทีก็ว่าไปนะครับหรือคุณอยากจะนั่งสมาธิรวมให้ครบหนึ่งชั่วโมงในเจ็ดวันนี้นั่งสมาธิวันละกี่นาทีไม่รู้แหละแต่รวมให้ครบหนึ่งชั่วโมงอ่าอะไรแบบนี้หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเช่นในวีคนี้เนี่ยคุณต้องพาแม่ไปทานข้าวให้ได้หรือในวีคนี้เนี่ยคุณจะต้อง ไปเดทกับแฟนหนึ่งครั้งหรืออะไรประมาณนี้นะครับตั้งตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะเช่นการการงานการเงินก็เหมือนกันว่าในในวีคนี้เป้าหมายของคุณคืออะไรนะหรือถ้าเกิดรู้สึกว่าหนึ่งวีคมันสั้นเกินไปให้เริ่มแบบฝึกหัดนี้ด้วยการทำหนึ่งเดือนก็ได้ครับเนาะหนึ่งเดือนที่จะเกิดขึ้นคุณอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะครับสามข้อเออสามหัวข้อใหญ่นะครับแต่ละหัวข้อใหญ่มีสามหัวข้อย่อยนะครับทำมาครับโอเคผมให้เวลาเขียนตรงนี้นะครับกด pause แล้วไปเขียนได้เลยครับ โอเคพอเขียนเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะได้ประมาณเก้าเป้าหมายเนาะถ้าเกิดว่าก็คือเก้าถึงสิบห้าเป้าหมายเนาะ ผมอยากให้คุณครับในแต่ละหัวข้อนะมันมีสามข้อใช่ไหมสามถึงห้าใช่ไหมตัดทิ้งให้หมดครับให้เหลือแค่ข้อเดียว สมมุติว่าคุณเขียนมาห้าข้อตัดทิ้งสี่ข้อครับเหลือข้อเดียวโดยที่ข้อเดียวนั้นน่ะให้คุณลองถามตัวเองว่า ถ้าสี่ข้อหรือสามข้อที่คุณเขียนมาน่ะ คุณต้องทำแค่หนึ่งข้อแล้วหนึ่งข้อนั้นน่ะเป็นข้อที่จะทำให้คุณได้อีกข้อที่เหลือทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณตั้งเป้าว่าหนึ่งคุณจะถ้าสมมติเป็นเป้าหมายธุรกิจเนาะหนึ่งคุณจะปิดยอดขายให้ได้ หนึ่งแสน บาทภายในเดือนนี้สองคุณจะ launch product ใหม่ สาม คุณจะต้องลงเรียนคอร์สเรียนหนึ่งคอร์สอ่ะสมมุติว่ามีสามเรื่อง คุณดูแล้วเฮ้ยถ้าเกิดจะทำสามเรื่องนี้ให้สำเร็จภายในเดือนนี้ ถ้าเลือกทำแค่หนึ่งเรื่องแล้วที่เหลือเนี่ยจะต้องจะสำเร็จแน่นอน คุณอาจจะเลือกทำลงเรียนคอร์สหรือเปล่าอ่าถ้าลงเรียนคอร์สอันอื่นอาจจะสำเร็จหมด หรือคุณอาจจะเลือกมียอดขาย หนึ่งแสน ที่เหลืออาจจะสำเร็จหมดอย่างเงี้ยลองถามตัวเองว่าถ้าต้องเลือกแค่หนึ่งในสามคุณจะเลือกอันไหนที่เลือกไปแล้วมันจะทำให้ข้อที่เหลือเนี่ยสำเร็จทั้งหมดนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะ ทีนี้พอคุณรู้แล้วว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยหัวข้อไหนหรือว่าเป้าหมายไหนเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในของแต่ละหัวข้อ คุณก็จะได้หัวข้อทั้งหมดสามหัวข้อ โดยแต่ละหัวข้อมีสามเป้าหมายไม่ใช่สิมีหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญเนาะตอนนี้คุณมีเป้าหมายหลักๆสามเป้าหมายแล้ว หน้าที่ของคุณคืออะไรครับทำเหมือนเดิมครับในสามเป้าหมายเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับตัวเองความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องการงานการเงินนะครับให้คุณเลือกมาแค่หนึ่งเป้าหมายที่คุณมั่นใจว่าถ้าทำมันสำเร็จ อันที่เหลือจะสำเร็จหมดยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเดือนนี้นะผมตั้งเป้าว่าหนึ่งในเรื่องของการงานนะผมจะต้องมียอดขาย หนึ่งแสน สอง เรื่องของตัวเองผมจะต้องนอนสี่ทุ่มตื่นตีห้า สามผมในแง่ของความสัมพันธ์ผมอยากพาแม่ไป ไปกินข้าวนะครับหนึ่งมื้อนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับสามอย่างนี้คำถามคือถ้าต้องเลือกแค่หนึ่งอย่างที่มั่นใจว่าถ้าทำอันนี้สำเร็จอันอื่นจะสำเร็จแน่นอนนะผมจะเลือกอะไรผมอาจจะเลือกเป็นนอนสี่ทุ่มตื่นตีห้าก็ได้ แล้วผมมันอยู่ที่ state หรือว่าความรู้สึกณ moment นั้นๆเลยนะว่าว่าคุณควรจะเลือกอันไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลือกอันที่ดีที่สุดพอคุณเลือกได้แล้วเนี่ยคุณแค่โฟกัสทำเป้าหมายนั้นเป้าหมายเดียวเพราะคุณเลือกมาครบแล้วไงว่าถ้าทำเป้าหมายนี้สำเร็จทุกเป้าหมายจะสำเร็จเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมคุณมีทั้งหมดเก้าเป้าหมายเล็กๆย่อยๆแล้วคุณเลือก top three มาโดยที่คุณบอกว่า top three เนี้ยถ้าทำสำเร็จอีกเก้าอันสำเร็จหมดแล้วทีนี้คุณก็มาเลือก top one โดยที่บอกว่าไออันเดียวเนี่ยถ้าทำสำเร็จ top three จะสำเร็จนั่นแปลว่าอะไรครับมันอย่าตะยางถ้าทำหนึ่งสำเร็จสามถ้าทำสามสำเร็จเก้าแปลว่าทำหนึ่งก็สำเร็จเก้าถูกไหมนี่จะเป็นการทำให้สมองคุณไม่ได้รับภาระในการตัดสินใจไม่ได้รับภาระในการตั้งเป้าหมายและสมองคุณสามารถโฟกัสไปที่เป้าหมายแค่เป้าหมายเดียวและสามารถทำให้มันสำเร็จได้นี่คือพลังของการโฟกัสและพลังของการตั้งเป้าหมาย นี่คือวิธีการตั้งเป้าหมายแบบ เอ็ม วี พี ที่ผมเคยเรียนรู้มาเนาะทีเนี้ยพอคุณมี เอ็ม วี พี เป็นของตัวเองในแต่ละหนึ่งเดือนแล้วสมมติ คุณทำเดือนละครั้งคุณจุดเลยแล้วว่าเดือนนี้คุณโฟกัสแค่อย่างเดียว สมมุติว่าคุณเป็นนักเรียนอยู่สมมติคุณเป็นนักเรียนนะแล้วคุณทำมาทั้งหมดแล้วเฮ้ยเป้าหมายหลักสำคัญเดือนนี้ของคุณคือการอ่านหนังสือสมมุติว่าคุณอาจจะอาจจะอ่านหนังสือเรื่องตำราพิชัยยุทธซุนวูเฮ้ยเดือนนี้ต้องอ่านตำราพิชัยยุทธซุนวูให้จบ นี่อาจจะเป็นโฟกัสหลักของเดือนนี้ของคุณถ้าคุณเป็น first jobber แล้วก็กำลังเข้าไปในเข้าไปที่ทำงานเนาะโฟกัสหลักของคุณอาจจะเป็นการเฮ้ยระหว่างทำงานเนี้ยฉันอยากจะทำพอดแคสต์ให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งตอนอ่ะนี่คือโฟกัสหลักของคุณคือทำพอดแคสต์เพื่อรองรับการเติบโตเป็นธุรกิจในอนาคตอะไรแบบเนี้ยคุณจะรู้แล้วว่าเดือนนี้คุณโฟกัสอะไรพอหนึ่งเดือนคุณสามารถทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายสำเร็จได้แล้ว คุณก็มาเช็ค progress ว่าสมมติคุณตั้งเป้าหมายที่เดือนนี้จะทำยอดขาย หนึ่งแสน คุณมาเช็คว่าตัวเองได้เงินเดือนเท่าไหร่เออได้ได้ยอดขายเท่าไหร่ สมมติได้ยอดขายมา แปดหมื่นเก้าพัน เฮ้ยขาดอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ว่ะทำยังไงดีวะให้ให้เดือนหน้ามัน cover นั่นแปลว่าอะไรครับ คุณจะเห็นตัวเองแล้วว่าสมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมาย หนึ่งหมื่น คุณได้มา แปดหมื่นเก้าพัน นั่นคือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย แล้วคุณไปลองดูไอ้เป้าหมายอีก เจ็ดแปด ข้อที่เหลือดิ มันก็จะสำเร็จใน rate ใกล้ๆกันก็คือ rate ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันนะคุณไปดูได้เลย นี่คือวิธีการตั้งเป้าหมายแบบง่ายที่สุด และทำให้สมองโฟกัสได้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับ เอามาแชร์กันนะครับ ผมเชิญชวนจริงๆนะ ให้ลองทำการตั้งเป้าหมายแบบ เอ็ม วี พี แล้วคุณจะรู้เลยครับว่าการตั้งเป้าหมายแบบนี้มันโคตรทรงพลัง มันจะทำให้คุณมีโฟกัสในแบบโอ้โหโคตรรุนแรงอะนะครับ เดี๋ยวไว้ผมทำ เอ็ม วี พี ของตัวเองนะ เดี๋ยววันนี้วันเสาร์ใช่ไหม คือทุกวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะทำ เอ็ม วี พี ของผมนะครับ ผมไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะ แต่ผมจะตรวจสอบมันทุกอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะทำ เอ็ม วี พี แล้วเดี๋ยวผมมาแชร์กันว่า เอ็ม วี พี ของผมคืออะไรนะครับ เชิญชวนให้ทำจริงๆนะ ลองทำดูมันโคตรเจ๋ง ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊รู้สึกว่าหนังโป๊มันเริ่มทำลายชีวิตคุณนะครับ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่รู้สึกว่าแค่อยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊นะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้แล้วเราลุยไปพร้อมกัน ใครอยากจะเริ่มต้นพัฒนาตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ผมมี list หนังสือเจ๋งๆ อยู่ใน description ครับ ผมกล้าพูดครับว่าทุกเล่มเนี่ยมันช่วยชีวิตผมในวันที่ผมตกต่ำมาแล้ว แล้วผมก็หวังว่ามันจะให้คำตอบกับคุณในวันที่คุณมีคำถามกับชีวิต ยอมรับครับว่าทุกเล่มเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อจากเล่มจากจากลิงก์ของผมเนี่ยผมจะได้รับค่าคอมมิชชั่น แต่ anyway ครับคุณไม่ได้เสียอะไรเพิ่มครับ ถือซะว่าเป็นการเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมผม แล้วก็สนับสนุนช่องนี้เนาะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ